Tony, como é que chama essa planta?
Em Portugal, diospiros. Mas em França, Espanha é conhecido por caqui.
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 Ah, caqui não é brasileira?
Não.
Tem quantos anos?
Este já tem 4 anos.
Um ano tem fruta quantas vezes?
É uma vez. Em Portugal só tem uma vez. Só aquela figueira que tem duas vezes.
เพื่อนๆ อันนี้ก็คือเหมือนลูกจันทร์นะจ้าเหมือนลูกจันทร์บ้านเองนะจะมีพันธุ์ฝาดแล้วก็พันธุ์หวานเนาะตุ๊กก็มานำเสนอ อันนี้ตุ๊กก็ปลูกเองกับสามีนะจ้าอุ้ยสวยสะออนมันดกพี่น้อง ดอกเขาก็สวยด้วยอ่ะ ดูดอกอ่ะ เหมือนแบบภาพวาดไหม สวยมากเลย ทำไมกล้องถึงไม่ค่อยเอื้ออำนวยไม่ค่อยชัด ต้องล็อกหน้าจอสวยแล้วนี่ อันนี้จะเป็นแบบอร่อยมากๆเลยเด้อเพื่อนๆ อันนี้เป็นพันธุ์ที่หวานจ้าหวานพูดแล้วก็อยากกิน พูดแล้วก็อยากกิน เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆบ้านนี่เขาก็จะปลูกกันเด้อจ้าแต่ว่าไม่ค่อยมีคนปลูกเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันงอกยาก เนี่ย ต้นนิดเดียวแค่นี้ดูต้นนิดเดียวเขาให้ลูกให้ผลแบบดีมากๆเลยดู แต่ต้องตัดแต่งกิ่งเด้อจ้าสามีตัดแต่งกิ่งแบบดีมาก ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิป